สวัสดีครับท่านผู้ชมศึกฟุตบอล uefa Champions League ก็ได้บรรดาทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มครบแล้ว มีการจับสลากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมณรงค์ฤทธิ์ ศรีวรเวียงอยากจะมาพูดถึงการแข่งขันในกลุ่ม H กันนะครับ กลุ่ม H นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจนะครับ ทีมจากโถหนึ่งนั่นคือเชลซีนะครับในฐานะทีมแชมป์ฟุตบอล uefa Champions League เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับอยู่ในกลุ่มนี้ร่วมกันกับยูเวนตุสครับอดีตแชมป์สองสมัยนะครับซึ่งอยู่ในโถสองเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับทีมแกร่งจากรัสเซีย และก็มอลโม่ครับทีมจากสวีเดนครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับซึ่งเชลซีครับในวันที่มีการจับสลากในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็มีการประกาศรางวัลนะครับพวกเขานี่กวาดรางวัลไปมากมายนะครับนอกเหนือจากการคว้าแชมป์ฤดูกาลก่อนแล้ว นักเตะยอดเยี่ยมก็คือจอร์จินโญ่ครับกองกลางยอดเยี่ยมเป็นเอ็นโกโลกองเต้กุนซือยอดเยี่ยมก็คือโทมัสทูเคิลครับเรียกได้ว่ากวาดรางวัลกันทั้งในประเภททีมแล้วก็ในประเภทบุคคลกันเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ยูเวนตุสแชมป์สองสมัยซึ่งเคยได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเท่ากันกับเชลซีมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าถ้านับเฉพาะในอิตาลีเนี่ยพวกเขายังเป็นรองทั้งอินเตอร์และเอซีมิลานนะครับสองทีมอิตาลีที่ทำผลงานในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ uefa Champions League และชื่อยูโรเปียนคัพเดิมเนี่ยได้ดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามสองทีมนี้ก็เป็นสองทีมเต็งที่มีโอกาสลุ้นผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับในขณะที่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับทีมแกร่งจากรัสเซียเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่ประมาทพวกเขาไม่ได้นะครับปีนี้เนี่ยก็พวกเขาจะมีโอกาสได้ลงเล่นถ้าหากว่าไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านในการแข่งขันแมตช์รอบชิงด้วยนะครับในขณะที่อีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นทีมที่เป็นรองสามทีมที่เหลืออย่างมาโม่ครับทีมแชมป์จากสวีเดนดีกรีก็เคยเป็นรองแชมป์ฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ยูโรเปียนคัพเดิมมาหนึ่งสมัยเหมือนกันนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ฝากท่านผู้ชมติดตามชมครับติดตามชมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครบทุกนัดทาง True Visions ครับสวัสดีครับ